การ์ตูนกันนะครับ มันบรรยายที่นอนไปเรื่อยเปื่อยนะครับผมดูการ์ตูนล่าสุดกัน นี่ครับพระชูดูเลยครับผมเด็กจากการ์ตูนดังการ์ตูนนะครับ นี่ครับผมทุกคน ตู้ครับมานอนชิวๆอยู่ตรงแถวนี้เองนะครับ หลังบ้านนะครับผม เมื่อก่อนแอบไปตรงโอ่งนะครับ ผมแต่เป็นดาวดังก็ขอไปเลยเนาะ ดูครับการ์ตูนรูปหล่อครับผมนี่ครับ <laughs> นี่ยังมานอนตรงนี้นะครับ ผมเด็กชายการ์ตูนนะครับ มาดูกันนะครับ นี่นั่งมุมกล้องเลยนะครับ ผมแบบไม่เขินกล้องแน่นะครับผม ดูครับ โชว์ให้ดูนี่มันนอนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นอนหายใจเป็นวันๆนะครับผมที่เด็กชายการ์ตูนนะครับ เนี่ยดูครับ นี่ครับผม เฮ้อนอนสบายเลยนะครับ เด็กชายการ์ตูนนะครับผม โอเคนะครับผมก็เนาะ ก็ไปสักนิดหน่อยวันนะบ๊ายบายแล้วทุกคน